โอเคครับก็ขอต้อนรับเข้าสู่การสการแข่งขัน Point Blank League สองพันสิบสาม ซีซั่นที่ สี่ by Razer ครับแล้ววันนี้ที่ชมอยู่ครับเป็นเกมนัดที่ แปด แล้วฮะการเจอกันระหว่างทีม Majestic by Logitech ครับเจอกับทางด้านของทีมสี่จ่าออนไลน์โดยที่สี่จ่าออนไลน์ครับอยู่ในฝั่งทีมสีแดงฮะส่วนทีมสีน้ำเงินเป็น Majestic by Logitech ครับ สองทีมก็ขนผู้เล่นกันมาครับ Majestic เนี่ยมีด้านของเพโดล่าครับเดียวไดเคิร์ด เอ่อโนโปลิสแล้วก็ฮัตชิลครับส่วนทางฝั่งของทีม สี่จ่าออนไลน์ครับมี เอ็ม เอช แซด ครับมี Nothing ฮะมีเดโก้ครับมีเม็ดแล้วก็ด้านของสปาวใช่ไหมเออสปาวสปาวเขาบอกเขาชื่อสปาวเออ เราก็อ่านสปาวสปาวเนี่ยฝรั่งเชียว มีคนบอกว่าอะไรนะฮัตชิวไก่จุ่งนะสังเกตนะฮะหายหน้าหายตาไปนานครับวันนี้เนี่ยเข้ามาเชียร์ทีมไหนเราคงเดาไม่ยากครับ น้องก็เชียร์อยู่ทีมเดียวครับก็ไม่ค่อยเชียร์ทีมอื่นนะสี่จ่าออนไลน์แน่นอนครับแล้วตอนนี้จังหวะนี้เจอกันแล้วโนโปลิสครับโอ้เป็นเดียวดายครับที่ปาระเบิดใส่เข้าไปครับเป็นเม็ดครับที่ตายไปแล้วก็ เอ็ม เอช แซด ครับโดนฮัตชิวเก็บไปแล้วฮะตอนนี้สี่จ่าออนไลน์เหลือสามคนสี่จ่าสามครับส่วนด้านของมาเจสติกเนี่ยเหลือกันอยู่ห้าฮะ ดีเอโก้ข้างล่างไม่เจอแล้วเพนโดล่าไปเก็บซาเปาได้ครับเอาละฮะเหลือดีโก้เหลือคนเดียวครับหัวหน้าทีมหนึ่งต่อห้าครับดีโก้จะตัดสินใจยังไงครับข้างหน้าเนี่ยมันก็มีครับ แต่จะขยับไปหรือเปล่าฮะ ไหวหรือเปล่าเบเบ้ เบเบ้แล้วข้างหน้าเดียวดายขยับขึ้นมาแล้วฮะต้องมาดูว่าเดียวดายจะเข้ามาล่าหรือเปล่าเดียโก้ครับจะออกไปเนี่ยลำบากเหลือเกินฮะจุดวาง เอ ครับ ข้างหน้าเนี่ยข้างบนมาแล้วเจอฮัตชิวแล้วครับฮัตชิวส่องมาเพื่อนเพื่อนในปิงปังกันมาแล้ว เตรียมพร้อมบอกว่าอยู่ตรงนี้แน่นอน อยู่ตรงนี้แบบไม่ใกล้ไม่ไกลฮะฮัตชิวก็เจ็บหนักครับลงไปถอยหลังไม้ครับแต่ว่าปล่อยให้ทางด้านเพื่อนมาแล้วโนโปลิสก็มาแล้วทางด้านเดียวดายครับ ไปเก็บแพนโดล่าได้ก่อนฮะแล้วไปเก็บเดียวดายได้ต่อฮะโนโปลิสอยู่ด้านข้างครับมากันสามตัวฮะแล้วก็เป็น win แรกครับที่ทางฝั่งของทีม Majestic by Logitech เก็บขึ้นไปนำก่อนหนึ่งต่อศูนย์สวัสดีทุกคนด้วยฮะสวัสดีคุณเพชรครับ ฮะ เอฟ ซี เดียวดายเออ ได้ได้น้องเอางี้ลูกไก่ให้ไก่อยากพากเก่งนะไม่ไม่ยากเลยครับมานั่งข้างๆฮะมานั่งตรงนี้เลยนั่งตรงส่วนนี้เดี๋ยวจะขยับมานั่งตรงนี้แล้วให้ไก่นั่งตรงนี้โอเคไหมถ้านั่งตรงนี้แล้วไก่ดูห่างห่างไกลไปหรือว่ามันลำบากไปไก่นั่งตรงต่ำๆไปก็ได้ครับจะได้ภาพง่ายๆฮะแล้วจังหวะนี้เก็บกันได้รัวๆครับพอสนใจเรื่องข้างนอกครับในเกมเนี่ยเขายิงกันกระจายครับแล้วเป็นทางด้านของ Majestic by Logitech ครับที่เก็บไปได้แบบสี่ตัวฮะแล้วก็เสียแค่เคิร์ฟไปแค่ตัวเดียวแล้ว เอ็ม เอช แซด ครับข้างล่างมีแพนโดล่าอยู่ฮะ อู้แล้วแพนโดล่าเห็นแล้วด้วยครับโอ้โหแล้วมากันอีกสี่คนนะเตรียมขยับมาพร้อมครับเพนโดล่าเดียวได้ดักอยู่ข้างบนครับเพนโดล่าก็ขยับหนีเข้าไปฮะ เอ็ม เอส แซด ครับเลือดก็ลงมาเรื่อยๆครับระบงระเบิดก็ปากันยัดเข้ามาครับมาเจสิกบีกีลูนี่กระสุนมันพุ่งพลาดเข้ามาหมดแล้วก็เป็นแพนโดล่าครับที่เกมได้ เอ็ม เอส แซด ไปได้ครับเอาละฮะตอนนี้ครับมาเจสิกขึ้นนำที่สองต่อศูนย์ win เกมที่สำคัญมากๆครับ จะซีจาเองก็สำคัญครับเพราะพวกเขาเนี่ยแพ้ไม่ได้อีกแล้วครับถ้าแพ้เนี่ยโอกาสจะหล่นลงไปก็ค่อนข้างสูงครับว่าตอนนี้อยู่อันดับแปดครับมีแค่เก้าคะแนนเท่านั้นครับอยู่เหนือโซนตกชั้นเนี่ยอยู่ไม่กี่คะแนนฮะฉะนั้นในการเก็บสามแต้มก็เป็นเรื่องสำคัญของด้านซีจาครับถ้าอยากอยู่รอดปลอดภัยในพรีเมียร์ลีกต่อไปครับจะต้องเก็บแต้มให้ได้ฮะส่วนด้านของมาเจสซิกครับความสำคัญก็คือพวกเขาเนี่ยจะโอกาสลุ้นแชมป์เนี่ยไม่มีเท่าวันนี้ไม่เก็บแต้มไม่ได้ครับนะเพราะว่ามันจะเลือนลางซะเหลือเกินครับ นับจากวันนี้ไปเนี่ยเหลืออีกสามนัดทำให้รวมเกมนี้นะเหลืออีกสามนัดเท่านั้นอีกเก้าคะแนนเท่านั้นครับแล้วถ้าพวกเขาเสียไปวันนี้ฮะแทบจะปิดประตูในการคว้าแชมป์ไปเลยครับ ฤดูกาลที่แล้วเขาคว้าอันดับสองมาได้ฮะในชื่อเดิมว่า ซี วาย ซี ฮะหรือว่า ซี วาย แซด ครับแล้วตอนนี้ครับโนโปลิสไปเก็บทางด้านของเม็ดได้ฮะ เอาละครับอีกแล้วครับซีจาต้องบอกว่าซีจาเนี่ย เสียเปรียบโดยตลอดครับจะเสียผู้เล่นไปก่อนฮะต้องต้องดูว่าเขาเนี่ยจะทำไงคือเกมบุกเนี่ยจะให้แหลมเข้าไปตลอดอย่างเดียวมันก็ไม่ได้ครับ คือบุกแบบปลอดภัยเนี่ยมันก็ยังพอมีทางนะถ้าจะแหลมแบบนี้ครับอันตรายกับตัวเองด้วยครับ แล้วโอกาสในการคว้าสามแต้มเนี่ยจะน้อยลงไปทันทีฮะ ยิ่งเกมรับของไบเจสิกครับเกมรับนี่ไม่เหมือนเป็นเกมรับฮะเกมรับเป็นเหมือนเกมลุกคูและฮัตชิวครับโดนซับเปล่าเก็บไปได้ก่อนฮะสวัสดีครับคุณเบิร์ดเบิร์ดฮะได้ข่าวว่ามีปัญหาแล้ว <laughs> แอบแซวแอบแซวนะ ยังไงก็แจ้งกันมาด้วยนะฮะว่ามีความคืบหน้ายังไงครับเบิร์ดเบิร์ดหรือเบิร์ดซี่ของกระท่อมน้อยครับ สวัสดีคุณคุงนะ นะคุณคุงหรือคุณกุ้งครับกระตุกทำยังไงมันมีช่องทางการดูอยู่สามช่องทางฮะด้านบนเนี่ยฮะจะเป็นช่องชีวิตทีวีก็จะใช้เน็ตเร็วหน่อยฮะหรือว่าเน็ตที่แบบว่าเร็วกว่าปกติฮะเพราะว่าถ้าเป็นเน็ตบ้านๆปกติทั่วไปก็ ที จี พี แอล ครับด้านบนฮะหรือว่าจะเป็น YouTube ก็ได้ครับนะอันนี้จะไม่ค่อยกระตุกเท่าไหร่แต่ลื่นฮะแต่ความชัดเนี่ยมันอาจจะน้อยลงไปหน่อยครับเพราะว่าช่องทวิตจะปรับความชัดได้สามระดับครับสามร้อยหกสิบ สี่ร้อยแปดสิบแล้วก็เจ็ดร้อยยี่สิบฮะเลือกความชัดได้ตามความต้องการแต่ว่าตอนนี้ทางฝั่งโลจิเทคเหลือคนเดียวแล้วก็เรียบร้อยครับเป็นขออภัยครับเป็นมาเจสติกนะเหลือคนเดียวแล้วก็ตายฮะ ไล่ขึ้นมาแล้วครับทางด้านสี่จ่าออนไลน์ครับเป็นหนึ่งต่อสอง win แล้ว เอาละฮะ พอปรับแผนเข้าที่เข้าทางครับทางฝั่งของสี่จ่าฮะก็เก็บ win ได้บ้างแล้วครับ ขอบคุณคุณเพชรที่บอกฮะไม่ลืมฮะเกตไม่เคยลืมครับในหัวจิตหัวใจเนี่ยมีเกตเสมอไม่เคยลืมไม่เคยเลือนหายไปจากไหนฮะแต่เกตไม่เคยมาแวะทักทายเราเลยครับงอนฮะแอบเคืองครับ <laughs> ใช่สิพอสีจ่าไม่ค่อยมาเกตก็ไม่มาดูฮะสีจ่าขึ้นมาปุ๊บเกตดูปั๊บ ไวเหลือเกินนะ <laughs> แอบแซวแอบแซว เสื้อเสื้อได้ไปไม่เคยใส่มาโชว์ครับอยากเห็นเหลือเกินฮะ ตอนนี้เหมือนเกมจะช้าลงครับสี่จ่าก็ไม่แหลมมากฮะนะพอแต้มได้บ้างแล้วครับก็ค่อยๆขยับไปฮะแล้วจังหวะนี้โดนดักอยู่แล้วเป็นฮัตชิลครับที่เก็บเม็ดไปได้ก่อนแต่นอตติ้งก็มาเก็บฮัตชิลได้ครับบวกกันแล้วเหมือนกันครับทั้งสองทีมครับแล้วตอนนี้ซาเปาโดนมายิงก็โดนด้านของแพนโดล่าเก็บไปฮะ คือจังหวะมันยังไม่ได้ครับเข้าไปแบบนี้ก็โดนฮะแล้วแพนโดล่าครับยืนดักเลยฮะโอ้แล้วนี่ตัวคมจริงครับแพนโดล่าครับแล้วข้างหน้ามาซีจามาสามสี่คนเลยแพนโดล่าเก็บหน้าของ เอ็ม เอช แซด ไปนอตติ้งไปเก็บทางด้านของเคิร์ดไปได้ครับเคิร์ดโดนเก็บไปอีกแล้วครับแล้วดีเอโก้เว้นแลบมาก็โดนแพนโดล่าเก็บไปครับแพนโดล่าแม่นจริงกับนอตติ้งกับแพนโดล่าแล้วก็เป็นด้านของแพนโดล่าครับที่เก็บนอตติ้งตายไหมฮะเอาละครับตอนนี้ครับทางฝั่ง Majestic by Logitech ครับขึ้นนำเป็นสามต่อหนึ่ง win แล้วครับต้องชมแพนโดล่ามากฮะคนเดียวเรานิ่งมากแล้วยืนดักยิงจังหวะได้ดีครับคือพยายามใช้กล่องบังฮะบังบังมุมอับครับไม่ให้เขาเนี่ยสามารถเก็บเราในมุมอับได้ครับแล้วเปิดข้างหน้ามาตู้อย่างเดียวเลยฮะโอ้แล้วฮัตชิวกับโนโปลิสครับไปเก็บเม็ดกับสเปาได้ฮะเหลือกันอยู่สามคนนะซีจา โอ้เหลือ เอ็ม เอช แซด ครับเหลือนอตติงแล้วก็ด้านของดีเอโก้ครับ หูฟังดีเปล่าดีครับอันนี้นะ Kraken Pro ดีมากครับมันฟังเพลงได้ดีด้วย เล่นเกมอ่ะคือดีอยู่แล้วครับแต่ว่าเวลาฟังเพลงด้วยฮะอย่างเกมเมอร์อย่างเราชอบฟังเพลงครับเสียงมันจะตึบมากครับเบสมันดังมากแต่ว่าเสียงมันจะไม่ค่อยเก็บเท่าไหร่นะหมายถึงว่าถ้าความรู้สึกที่ใช้คือมันสามารถเสียงมันจะออกมาด้วย คือแอบดู เอ วี อะไรไม่ได้เลยฮะแต่ว่าฟังเพลงเนี่ยเพื่อนๆจะได้รู้เลยครับว่าฟังเพลงอะไรอยู่ <laughs> แต่ว่าเสียงเสียงมันคุ้มมากฮะคือเราจะปิดเสียงข้างนอกเข้าข้างในหูเราได้ดีมากครับ เสียงที่ออกมาข้างนอกก็จะจิ๊ดๆหน่อยครับไม่ไม่ค่อยได้มีปัญหามากครับเอาไปใส่แข่งได้ดีครับเพราะว่าบรรยากาศเวลาออฟไลน์เนี่ยเสียงมันจะดังใช่ไหมตัวนี้ดีเลยครับ อุดเสียงข้างนอกที่เข้ามาได้ดีครับ นะ นี่ไม่ขายของนะแต่ว่า Kraken Pro ครับสามารถซื้อหากันได้ครับ Razer Kraken Pro ครับตัวหนึ่งประมาณ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทครับไม่ถึง สองพันแปดร้อย ประมาณนี้แหละไม่เกินนี้ฮะ ราคาไม่ค่อยแพงครับแต่ว่าของดีจริงฮะ จริงๆอันนี้ใช้ใช้อยู่ครับพอใช้ฟังเพลง <laughs> เออ นี่มันกูรู้เรื่องส่วนตัวไม่ไม่เราไม่ค่อยรู้อะไรเลยครับเราก็แค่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 รู้มาเฉยๆฮะนิดๆหน่อยๆฮะเรารู้น้อยครับกุ๊กไก่อย่าว่าอย่างนั้นสิเขินนะเนี่ยเขินเบอร์เนี่ย <laughs> แล้วเดียโก้ครับเดินหน้ามาไม่เจอใครแต่ข้างล่างเนี่ยมากันเพียบครับแล้วเป็นเคิร์ดครับที่เก็บเดียโก้ได้โอ้โหตอนนี้ฮะเม็ดยังเก็บใครไม่ได้นะเคิร์ดเก็บไปหนึ่งก็เมื่อกี้แหละครับเดียโก้แหละฮะแล้วจะเก็บ win ที่สี่ได้แล้วหรือเปล่าครับทางด้านของ Majestic by Logitech แล้วนอตติงครับไปเก็บโนโปลิสได้ครับโอ้ยิงเข้ารูอ่ะคือกล่าวว่าเขาอยู่ตรงนั้นนะแล้วเขาอยู่จริงๆด้วยครับแล้วแม่นเหลือเกินแล้วก็ตายครับแล้วนอตติงก็เก็บอีกแล้วครับแต่ข้างหลังอะฮัตชิวมาฮัตชิวมาล่าเก็บนอตติงไปได้ครับ เอ็ม เอส แซด ครับเหลือแค่คนเดียวตัดสินใจวางระเบิดแล้วเขาอยู่กันสามครับแล้วเขาแห่กันมาเรียบร้อยครับเป็นฮัตชิวที่เก็บไปได้ครับ win นี้ครับ Majestic by Logitech เก็บเพิ่มได้เป็นสี่ต่อหนึ่ง win
Okay, let's go.
จัดไปเลยฮะตอนนี้ครับต้องบอกว่าทางฝั่งของ Majestic ครับฟอร์มแรงเหลือเกินฮะแล้วถ้าพวกเขาเก็บได้หนึ่ง win ครับจะสลับฝั่งสลับฝั่งมาพวกเขาเก็บได้สอง win วันนี้เขาคว้าสามแต้มเลยฮะแล้วโอกาสลุ้นแชมป์ยังคงอยู่แล้วต้องแช่งไงให้สามทีมนำเนี่ยเก็บแต้มไม่ได้ครับไม่ว่าจะแพ้หรือเสมออย่างน้อย ก็ให้เป็นอย่างนั้นฮะแต่นี้สุดคือต้องแพ้ไปเลยครับนะ ไม่งั้นเนี่ยพวกเขาเนี่ยโอกาสในการไล่ก็ยังเหนื่อยอยู่ครับเพราะเหลือแค่สามนัดเท่านั้นนะถ้าไม่นับวันนี้ครับ มีคนขอชมใช่ไหมเดี๋ยวเราเปิดให้เดี๋ยวเปิดให้เปิดให้ เนี่ย แป๊บแป๊บแป๊บ โอเค ป้าม แล้วก็เหลือกันแค่สองคนครับเดียวได้ไปเก็บนอตติ้งฮะเหลือคนเดียวครับ เอ็ม เอช แซด เอ็ม เอช แซด หนึ่งต่อสามโผล่ไปหน้าก็มากันกันนัดกงหน้ากากกันแตกกันฮะหลุดไปแล้วครับขุนแล้วมันหลุดไวเหลือเกินฮะเจอหน้าปุ๊บกระสุนลั่นมาทีเดียวหลุดเลยฮะแล้วโนโปลิสมาล่าครับเดินเข้ามาหาครับมาหาเรื่องแต่ว่าข้างหน้าโผล่มาเป็นเดียวดายครับที่เก็บไปได้ครับเอาละฮะตอนนี้ Majestic by Logitech ขึ้นนำที่สี่เอ้ยที่ห้าต่อหนึ่ง win ครับเก็บอีกแค่สอง win พวกเขาจะคว้าสามแต้มฮะ เปิดให้น้องก่อนแป๊บนึงนะ อันนี้เป็นแฟนคลับของเอ่อ ชื่ออะไรวะ แป๊บนะ ป๊าบป๊าบป๊าบ แป๊บนะฮะแป๊บนะฮะ กดแล้วมันไม่ติดอ่ะ โอเค โอเคครับไปแล้วฮะสำหรับเกม ตอนนี้ทางฝั่ง Majestic by Logitech ครับพวกเขาเนี่ยเก็บอีกสอง win พวกเขาจะคว้าสามแต้มในวันนี้ไปครองฮะแล้วก็ทำให้พวกเขาเนี่ยพอจะมีลุ้นในเรื่องของ การคว้าแชมป์ในฤดูกาลนี้ฮะสวัสดีครับคุณกมลชัยฮะ เอฟ ซี เลย เอฟ ซี ฮะเออ รันโคนรันโคนนะ โอเคเรียบร้อย แล้วก็ตอนนี้ฮะต้องบอกว่าทางฝั่งของ Majestic By Logitech เนี่ยกลับมาอยู่ในทีมบุกครับส่วนซีจ๋าออนไลน์ครับมาอยู่ในทีมรับครับนะฮะ <coughs> เล่นอยู่ยังมาแชทได้เออ <laughs> ซื้อ วี สอง ฮะอ๋อมี sound card ใช่ครับตอนนี้โปรโมชั่นฮะนะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราใช้คาเคนโปรเราติดใจครับเราชอบฮะเหลือกันสี่ต่อสี่ครับเสียฮัตชิวไปเสียซับเปล่าไปครับนั้นเล่นในช่องแชทมากฮะมันนอนตายก่อนเลยครับฮัตชิวครับ กเรียนมากฮะฮัตชิวฮะ พอรู้ว่าดีเจเขามาดูแลอยู่ตรงนี้ฮะมาคอยส่องมาคอยแอบให้กำลังใจครับนี่ก็ได้ใจใหญ่ฮะ <laughs> แอบแซวนะแอบแซว แต่เหมือนจะปาระเบิดไปฮะเม็ดดักอยู่ครับ นี่ก็ยืนรอเลยครับเดียวดายเคิร์ดตัวโปลิสฮะ รอจังหวะครับรอจังหวะจะเข้าไม่เข้าแล้วเนี่ยฮะปาระเบิดนำเข้าไปก่อนโนโปลิสโดดมาไม่เจอแต่ว่าตายครับโผล่ไปทีเดียโก้เก็บครับแล้วเป็นเดียวดายครับที่เก็บดีเอโก้ไปได้ครับแล้วเม็ดข้างหน้าข้างในเขามีครับเขามีเคิร์ดแล้วเดียวดายออกมาโผล่หน้าเจอครับเม็ดก็เก็บไปได้ฮะเอาละครับแล้วตอนนี้เม็ดโดนอยู่ตัวขุยนอตติ้งครับเหลือแค่คนเดียวครับหนึ่งต่อหนึ่งครับแพนโดล่าเนี่ยเลือดเกณฑ์เหลือติดเดียวครับเหลือน้อยมากฮะ จะทำยังไงฮะวางระเบิดก็ยังไม่วางครับนอตติ้งปาระเบิดยัดเข้าไปก่อนหนึ่งทีเจอไม่เจอไม่รู้ฮะแต่เดินมาหาแล้วแล้วก็วางระเบิดเลยครับทางด้านของแพนโดล่าครับแพนโดล่าวางนี่ฮะนอตติ้งเดินไปไหนฮะ นอตติ้งเห็นตรงนั้นไม่มีเรารู้แล้วครับว่าอยู่ไหนครับเดินมาหาแล้ว นอตติ้งเปลี่ยนกระสุนมาพร้อมปาระเบิดมานำทางก่อนหนึ่งทีครับแอบแซวแพนโดล่ายังได้ใจอยู่แล้วหุยแล้วเป็นแพนโดล่าครับลั่นเหลือเกินครับแม่นมากครับเก็บนอตติ้งไปได้ครับเลือดแกเหลือแค่นี้แต่แกเก็บได้ครับเอาเลยฮะตอนนี้ Majestic By Logitech กลับบ้านแบบมีคะแนนแน่นอนฮะเพราะว่าเก็บ win เพิ่มได้ตอนนี้สกอร์เริ่มที่หกต่อหนึ่งครับถ้าเก็บได้หนึ่ง win พวกเขาจะคว้าสามแต้มแต่ว่าอย่างแย่ที่สุดครับต่อให้แพ้ไปหมดเลยอีกห้า win ที่เหลือเนี่ยพวกเขาอย่างน้อยก็ได้หนึ่งแต้มนะครับวันนี้ฮะ เอาละครับซับเปล่าเก็บไปได้ซับเปล่าก็ตายครับแลกกันไปคนละตัวฮะ มาดูว่าจะทำเยี่ยงไรฮะสำหรับด้านของพีซีจาแล้วซีจาเสียไปอีกแล้วครับเหลือแค่สองคนนะเม็ดอยู่ข้างหน้าเม็ดปาระเบิดไปแต่เม็ดต้องถอยครับเลือดเม็ดเหลือน้อยเหลือเกินเม็ดกับดีเอโก้ครับเหลือกันแค่สองคนความหวังฮะสองต่อสามครับข้างหน้าเนี่ยอยู่กันครบครับเดียวได้เคิร์ดแล้วก็โนโปลิสครับเม็ดวิ่งก้มหน้าก้มตามาแล้วข้างหน้าก็อยู่กันตรงนี้เม็ดเดินมาไม่สนใจอะไรครับเขาวางระเบิดแล้วด้วยครับแล้วเม็ดวิ่งโผล่หน้ามาเม็ดก็ตายครับเหลือแค่คนเดียวแล้วฮะดีเอโก้ดีเอโก้พยายามจะไล่เก็บมาก่อนแต่ยังเก็บไม่ได้ครับดีเอโก้ข้างล่างเนี่ยมีอยู่คนหนึ่งแต่ว่าเมื่อกี้ตอนนี้หนีไปแล้วฮะ ลำบากเลยฮะเดียโก้หนึ่งต่อสามครับแล้วเขาวางระเบิดด้วยเวลาในการแก้กู้ระเบิดเนี่ยเหลือประมาณสิบกว่าวิครับกดดันสุดๆครับ เลือดก็ไม่เต็มฮะไม่รู้จะวิ่งเข้าไปยังไงแล้วฮะแล้วก็เจอหน้าเคิร์ดแล้วเคิร์ดไล่ยิงอยู่แต่ว่าเดี๋ยวโดบลิสครับมาตายไปก่อนแล้วสุดท้ายครับเคิร์ดมาแก้แค้นได้เก็บ win นี้ไปได้ส่งผลให้ทีมครับเอาชนะไปได้แบบแน่นอนเลยฮะวันนี้ Majestic By Logitech เก็บสามแต้มแน่ๆฮะนำอยู่ที่เจ็ดต่อหนึ่ง win ครับโอ้โหสี่จ่าครับเหนื่อยแล้วฮะในการลุ้นเข้าสู่พรีเมียร์ลีกต่อไปในฤดูกาลหน้าฮะเพราะว่าครับ เก็บแต้มในวันนี้ไม่ได้แล้วก็ต้องไปลุ้นนะแต่ยังไงครับก็ต้องเก็บ win ครับเพราะว่าเรื่อง win ก็อาจจะตัดสินได้ครับว่าจะอยู่รอดปลอดภัยในฤดูกาลนี้ต่อไปหรือเปล่าครับ มีแซวมีแซวนิดนึงฮะก็แซวบ้างอะไรบ้างฮะมันไส้ครับ มีบ้างไหมที่แบบจะเข้ามาอุ้ยพี่ตูนคิดถึงจังเลยไม่มี มาถึงก็นั่นน่ะ เอฟ ซี เห็นทัชชิวบ้างแหละ เอฟ ซี คนนู้นบ้างแหละ เอฟ ซี คนนี้บ้างแหละเรานั่งภาคทุกวันไม่เคยมี เอฟ ซี ของตัวเองฮะ และ เอฟ ซี แต่ละคนนักกีฬาแต่ละคนนะผู้หญิงทั้งนั้น เฮ้อช้ำนะช้ำนะของนี้มันต้องบอกว่าช้ำครับ พักทุกวันช้ำทุกวันแล้วก็เคิร์ดครับไปเก็บเม็ดได้ฮะนอตติงไล่ยิงเคิร์ดอยู่แต่เคิร์ดไม่ตายแล้วสุดท้ายก็ตายครับแต่นอตติงก็เจ็บหนักฮะเพื่อนคงตะโกนนะเจ็บเจ็บเจ็บแล้วเดียวดายครับโดนมาเก็บได้เพนโดล่าก็ไปเก็บได้นอตติงครับเอาละฮะตอนนี้ต้องบอกว่าซีจ่าลำบากแล้วครับเหลือแค่สองคนฮะอู่แล้วไม่ยอมปล่อย win เลยครับทางฝั่งของมาเจสติกครับต้องเก็บให้ได้หมดฮะเพราะว่าพวกเขาเนี่ยลุ้นแชมป์อาจตัดสินได้ด้วยเรื่องของ win ก็ได้ครับเพราะตอนนี้เนี่ยต้องเก็บให้ได้มากที่สุดแล้วก็ขึ้นนำไปแล้วครับที่แปดต่อหนึ่ง win นะสำหรับทางด้านของทีมมาเจสติก by Logitech ครับ เพนโดล่าฮะ เดินมา นอตติงดักข้างบนครับปาระเบิดใส่เข้าไปฮะแล้วเพนโดล่าครับโดนโดนอยู่ฮะเจ็บหนักเหมือนกันนะเพนโดล่า นอตติงก็ส่องฮะ แล้วก็ปาระเบิด นอตติงฮะถอยมา สบายๆครับ เกมก็ผ่อนลงไปครับสำหรับด้านบาเจสติกครับก็อาจจะเปลี่ยนแผนปรับแผนนิดหน่อยแล้วก็เคิร์ดครับไม่เก็บทางด้านดีเอโก้ได้ฮะโอ้โหดีเอโก้ครับพยายามจะมาเอาครับแต่ไม่ได้ฮะ คิดว่าเขาอยู่น้อยครับ กลับอยู่กัน คนเดียวนั่นแหละ <laughs> แต่มีควันนะมีควันไงก็เลยงงกันฮะ แล้วก็บาเจสติก by Logitech ครับเหลือกันแค่สองคนนะเหลือเคิร์ดกับทางด้านของ เดียวดายฮะ แต่ว่าทางฝั่งซีจาครับเหลือกันสี่คนนะเหลือ เอ็ม เอช แซด ครับเหลือ Nothing ครับเหลือด้านเม็ดแล้วก็สเปล่าครับ แล้วก็แบงค์โซโซบอกดีเจกุ๊กไก่สวัสดีครับผมอยู่นี่ไม่มีทักทายไปทักทายผู้หญิงในช่องแชทครับสุดยอดจริงครับแฟนคลับ ที จี พี แอล ครับเห็นผู้หญิงสำคัญกว่าฮะเหมือนผมเลย <laughs> แอบติดนิสัยกันมาฮะตอนนี้เหลือกันสองต่อสองครับ ซีจาเนี่ยซับเป่าก็เจ็บหนักครับแต่ เอ็ม เอช แซด เนี่ยยังพอจะไหวฮะเลือดยังเต็มอยู่ครับแต่ก็ใช่ว่าจะเอาแล้วเหลือแค่คนเดียวเลยครับ เอ็ม เอช แซด เอาละฮะงานงอกครับหนึ่งต่อสองครับถึงเลือดเขาจะไม่เยอะฮะแต่ว่าสองคนแบบนี้ครับโดนลุมดักได้หรือเปล่าเนี่ยต้องมาดูครับและข้างล่างเนี่ยอยู่แล้ว เอ็ม เอช แซด ดักข้างบนเดียวดายอยู่ข้างล่างฮะยิงไปแบบนี้เขาก็รู้ตัวแล้วครับ ต้อง โดดลงมาฮะ
Bomb has been planted.
เอ็ม เอช แซด ครับปาระเบิดควันนำทางไปแล้วต้องระวังฮะว่าเขาจะอยู่ตรงไหนครับแต่เนี่ยฮะข้างในมีเคิร์ดดักอยู่ครับแล้ววางระเบิดแล้วด้วยครับเดียวดายไปวางระเบิดแล้วเอาละฮะเดียวดายอยู่ทางขวาครับเคิร์ดอยู่ด้านซ้ายจะโดดตัดสินใจมาไงเห็นระเบิดแล้วแต่ตัวเนี่ยยังไม่เห็นนะยังไม่เห็นว่าตัวอยู่ไหนกันแล้วก็เดียวดายมาโดนนะเอ็ม เอช แซด เก็บไปแล้วหุยแต่เคิร์ดครับมารอดักอยู่ข้างนอกครับเรียบร้อยครับเก็บ win นี้ไปได้ครับเป็นเก้าต่อหนึ่ง win เข้าไปแล้วฮะ อ๋อลืมไปลืมไปลืมไปลืมผู้กันนะเออขอบคุณมากฮะ อย่าลืมเติมเชลส่งมาให้ดีเจนะวันนี้จัดไปแล้วเราพรุ่งนี้นะคะโอ้โหขายของกันเต็มที่นะดีเจกุ๊กไก่ครับนะก็ใครที่อยากจะเข้าไปเจอกับดีเจกุ๊กไก่ฮะอยากจะฟังเสียงไพเราะของเธอครับสามารถไปดูกันได้ติดตามกันได้นะว่าในกาลีนาทอล์กห้องเก้าสิบเก้าเนี่ยเออห้องอะไรนะ Live Thailand ใช่ไหม Live Thailand นะว่าจะติดตามกันได้กี่โมงบ้างฮะก็จะมีช่วงเวลาตั้งแต่หนึ่งทุ่มนะส่วนใหญ่ที่กุ๊กไก่จัดบางทีก็ดึกครับให้กำลังใจเธอได้ครับเสียงเพราะหรือว่าถูกใจหน้าตรงหน้าตาหรือว่าตรงไหนเนี่ยก็สามารถเติมเชลแล้วก็มอบของขวัญให้เธอได้ครับนะฮะก็เป็นกำลังใจน้อยๆให้กับดีเจครับเขาจะได้มีกำลังใจมาจัดให้ทุกคนได้ฟังทุกวันนะฮะแล้วตอนนี้ครับสี่จานเหลือสองครับส่วนด้านของ เอ่ออ้าวแล้วเหลือแค่คนเดียวเลยครับมาเจสติกครับเหลือหนึ่งต่อหนึ่งครับดีเอโก้กับโนโปลิสฮะโอ้จังหวะเมื่อกี้เก็บกันเร็วเหลือเกินครับเนี่ยฮะเตรียมสับมาเลยครับคนเดียวครับถ้าเสียวินนี้ไปครับแพ้ขาดแล้วติดลบเยอะเลยฮะเหนื่อยแน่ฮะสี่จ่าครับ
Bomb has been planted.
โอ้ดูอยู่น่ารักใช่สิน่ารักกันหมดอ่ะเราไม่มีประโยชน์เลย ไม่ได้มาชมเราเลย เราสิวขึ้นหนึ่งเม็ดเนี่ยมีใครสังเกตเห็นไหมเนี่ย หนึ่งต่อหนึ่งครับแล้วเวลาครับทางฝั่งของทีมมาเจสซิ่งเนี่ยไปวางระเบิดแล้วด้วยครับโนโปลิสนะฮะแล้วโนโปลิสโยกเลยครับตอนนี้พอโยกเลยครับเวลามันได้เลยฮะเหลือประมาณยี่สิบกว่าวิครับเริ่มขยับแล้วฮะขยับยิงแซวยิงแซวยิงถอยฮะนี่ฮะแต่เลือดครับเจ็บเหมือนกันนะเดียโก้ก็ไล่กวดเลยครับเวลามันเหลือน้อยครับต้องมาล่าต้องมาหาแล้วโนโปลิสโนโปลิสโยกวิ่งนอกเป็นหนังอินเดียเลยครับวิ่งอ้อมกันกองโอ้โหสุดยอดฮะแล้วเดียโก้ครับไปเก็บโนโปลิสได้ฮะแต่ว่ามันไม่ทันเวลานะครับอู้หนังอินเดียชัดๆวิ่งอ้อมกล่อง
Bomb red team win.
ฮะยิงไม่โดนกันสักทีครับแล้วจบเกมครับเป็นทางฝั่งของ Majestic by Logitech ครับเอาชนะทีม สี่จ่าออนไลน์ไปได้ครับ สิบต่อหนึ่ง win ฮะแล้วก็เครื่องมันปิดโปรแกรมมันปิดไปมันหาว่าเราเป็นโปรหรือเปล่า <laughs> โอเคก็จบไปแล้วครับการทำสดในวันนี้ครับพรุ่งนี้สามารถติดตามกันได้ที่นี่ฮะแต่พรุ่งนี้ผมไม่อยู่นะก็ต้องพึ่งเป็นฟิเลนเซ่แทนครับยังไงติดตามแล้วกันกับการถ่ายทอดสดการแข่งขัน Point Blank League สองพันสิบสาม ซีซั่นที่สี่ by Razer แล้วอยู่กับพวกเราครับ ที จี พี แอล นะตอนนี้ลากันไปก่อนนะเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ